ก็บอกว่าข้อแก้ตัวก็แล้วแต่มุมมองครับ นะครับเอ่อแล้วก็นอกจากนั้นเขาบอกเดี๋ยวเขาจะรวบรวมไปไว้ที่อื่นต่อ นะครับแล้วก็มี น้องๆเด็กๆเหล่านั้นก็ไปขัดขวางการเลือกตั้งเขาเลยต้องไปแจ้งความ ไอ้ที่ไปแจ้งความเนี่ยเพราะอะไรเขาเป็นผู้เสียหาย เขาเกิดความเสียหายอยู่ดีไปขัดขวางการทำงานเขาเขาจะทำงานเพื่อชาติ อ่านะครับแต่ดันไปขัดขวางเขาเขาก็เลยต้องแจ้งความเขาเป็นผู้เสียหาย เออผมก็ไม่รู้นะครับว่า กกต.ประจำจังหวัดคือผู้เสียหายหรือประชาชนเป็นผู้เสียหายเพราะประชาชนมีความสงสัย สงสัยว่าการเลือกตั้งจะเป็นบริสุทธิ์จะจะจะสุจริตเที่ยงธรรมหรือเปล่า นะครับแต่ กกต.เขาบอกว่าการที่ต้องไปแจ้งความจับเด็กเหล่านั้นเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยก็เพราะว่าไปทำให้เขาเกิดความเสียหาย ไปเอาเอกสารเขาไปอะไรต่างๆไปขัดขวางเขาแทนที่เขาจะรวบรวมเอาหีบบัตรไปส่งที่ศาลาประชาคมก็เป็นไงฮะไปขัดขวางเขา นะแล้วนี่เด็กๆทนโดนแจ้งความในโทษจำคุกสิบปีก็กลายว่าเด็กวัยรุ่นเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องติดคุกกันคนละสิบปีอย่างนั้นหรือครับ แค่เรามีความสงสัยเรามีความห่วงใยว่าการเลือกตั้งมันจะไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ย มันถึงขนาดต้องแจ้งความติดคุกติดตารางกันสิบปีและไม่สามารถเลือกตั้งได้ยี่สิบปี มันเอากันถึงขนาดนั้นแหละครับ นะครับ นะเขาบอกเขาได้รับความเสียหาย นะครับบุกเข้าไปได้ยังไงบริเวณที่หวงห้ามเขาจัดไว้สำหรับการจะยุบบัตรยุบอะไรอ่ะยุบอ่าอ่าลังเริงอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปทำให้เขาเกิดความเสียหายก็เลยต้องแจ้งความ นะอืม นะผู้เสียหายเนี่ย มันควรจะเป็นกกต.หรือมันควรจะเป็นประชาชน นะครับพี่น้องคิดว่าถ้าผู้เสียหายมันควรจะเป็นประชาชนกดหนึ่งถ้าคิดว่าผู้เสียหายมันเป็นกกต.กดสอง นะครับนะพี่น้องคิดว่ามันผู้เสียหายมันควรจะเป็นอะไรประชาชนหรือพวกท่าน หรือว่ากกต.อ่ากดกันมาเลยนะฮะถ้าประชาชนกดหนึ่ง ถ้ากกต.จดกดสอง นะอ่าครับมาแล้วครับอ่ากดหนึ่งนะฮะอ้าวมีกดสองอยู่คนสองคนนะฮะ นะครับเห็นนะก็ส่วนใหญ่กดหนึ่งนะครับอ่า แล้วเนี่ยกกต.แล้วมีอะไรเนี่ยมีคำเสริมมาอีกผมไม่กล้าอ่านนะ นะมีตัวหอตัวคออะไรแปลว่าอะไรเราไม่ทราบนะผมก็ไม่รู้นะอย่าไปแปลมากเดี๋ยวเขาแจ้งความจับ นะครับว่าไปดูหมิ่นเขาบ้างหมิ่นประมาทเขาบ้างกกต.ยุคปัจจุบันข้าราชการนักการเมืองเดี๋ยวนี้มันใจบาง นะครับนะวิจารณ์นิดๆหน่อยๆก็แจ้งความจับติดคุกสองปีดูหมิ่นหมิ่นประมาทคือเดี๋ยวนี้ข้าราชการอะไรต่างๆมันเป็นคนใจบางพูดนิดพูดหน่อยก็แจ้งความจับ นะอันนี้ก็แจ้งความจับเด็กๆเนี่ยนะอืมก็ไม่รู้จะว่ายังไงพี่น้องครับ บ่นๆกันไปแล้วกัน เออนะครับนะวันนี้ก็คือบอร์ดกกต.สั่งไม่นับคะแนนใหม่ชลบุรีเขตอ่าชลบุรีเขตหนึ่ง นะครับว่ากันไปก็คือสรุปง่ายๆก็ นะครับอ่าไม่มีหลักถงหลักฐานเดี๋ยวจะให้ความรู้ทางกฎหมายหน่อยนะ นะครับว่าวันนี้เขาพูดอะไรกันบ้างนะอืม อ่า อ่า นะครับนี่เขาบอกอะไรนี่กกต.ขอความร่วมมือผู้สมัครสื่อมวลชนประชาชนอย่านำผลคะแนนจากเว็บไซต์ของกกต.ไปใช้ในอันอ่านอ้างอิงหรือเผยแพร่เพราะยังไม่ใช่ผลคะแนนอย่างเป็นทางการ ประชาชนก็เลยถามว่าเอาแล้วก็ทำไมไม่ปิดเว็บไซต์ไป <coughs> ฮะ เว็บไซต์กกต.ถ้าดูแล้วมันคลาดเคลื่อนหรือมันไม่เป็นความจริงหรือเป็นความเท็จหรือมันไม่ถูกต้องปิดไปสิครับเว็บไซต์เปิดทำไมปิดไปเลย นะครับ นะ นะครับ ถ้าคิดว่าเว็บไซต์ของคุณเนี่ยมันไม่เป็นความจริง หรือข้อมูลมันไม่น่าเชื่อถือแล้วคุณจะเปิดทำไมคุณก็ปิดไปสิครับ อย่าให้ประชาชนก็เห็น นะครับเนี่ยขอความร่วมมือคุณปิดไปเลยครับ คุณจะเปิดทำไมเว็บไซต์คุณ นะครับเออ เนี่ยแหละครับเนี่ยผมดูจากคุณกิติสิงหาปัตย์โพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงอ่ะ อืม นะครับเนี่ยเขาบอกนะนะเขตหนึ่งกกตมีคนมานะเขตหนึ่งกกตมีคนมา ยื่นคำร้องมาให้กันหกคน ไม่มีใครเหตุกันพยานบอกเล่านะครับนะแต่ละประเด็นนั้นไม่เป็นความจริงเริ่มตั้งแต่ว่าไฟดับ นะที่บอกว่าไฟดับก็ไม่ใช่ไฟ ชลบุรีมันคือนนทบุรี อ่ะก็ตกไปประเด็นที่สองก็บอกว่าบัตรกับคนมาใช้สิทธิ์ไม่ตรงกันก็ตรวจสอบแล้วตรงนะเออนะครับนะครับแล้วก็บอกว่าการนับบัตรช้าไม่ถูกต้องอะไรต่างก็ตรวจสอบแล้วก็จบนะแล้วก็บัตร นะครับไม่มีสายรัดก็ก็สามารถอธิบายได้ไปตรวจสอบแล้วเขากำลังจะแกะกล่องแกะแล้วก็วางรวมๆไว้สายรัดเขาก็เอาออกกำลังจะยุบรวมบัตรเอาไปส่งที่ศาลาประชาคมสรุปแล้ว ถังขยะก็ไม่มีก็จบเพราะฉะนั้น นะเท่าที่ผมนั่งฟังเนี่ยก็สรุปแล้วไม่มีอะไรที่มันผิดปกติไม่พบการทุจริตทุกอย่างคณะกรรมการการเลือกตั้งชลบุรีเขตหนึ่งทั้งโปร่งทั้งใส ใสใสปิ๊งเลยครับทั้งใสเลยพี่น้องใสมากเลยครับ ทั้งโปร่งทั้งใสครับเพราะนั้นไม่มีอะไรผิดปกติครับดังนั้น นะแล้วก็ขณะมีการนับคะแนนคะแนนก็ไม่มีใครคัดค้าน นะครับนะนะครับไม่มีใครคัดค้านเลยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็หลังจากปิดหีบปิดอะไรเสร็จแล้วก็ไม่มีพยานหลักฐานว่ามีการทุจริตไม่มีพยานหลักฐานว่านะครับมีการโกงการเลือกตั้งอะไรต่ออะไรต่างๆไม่มีหลักฐานเลยเลยสรุปแล้วเป็นไง ทุกอย่างสุจริตโปร่งใส ใสปิ้งหมดเพราะนั้นไม่มีเหตุอะไรที่จะนับคะแนนใหม่ไม่มีเหตุอะไรที่จะเลือกตั้งใหม่ เขาก็อ้างตัวบทกฎหมายอยู่สองสามมาตรา เขาอ้าง อ่า นะครับเขาอ้างอะไรครับ มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดของกฎหมายเลือกตั้งสสผมขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้านเขาบอกว่างี้ นะ ถ้าการนับคะแนนไม่สามารถกระทำได้หรือไม่สามารถนับคะแนนได้เพราะจลาจลอุทกภัยอัคคีภัยเหตุสุดวิสัยหรือมีเหตุจำเป็นอื่นอะไรต่ออะไรต่างๆปุ๊บนะครับให้งดการนับคะแนนแล้วรายงานกกตใหญ่ นะกรณีมีเหตุสมควรปุ๊บนะครับนะนะครับก็ให้สั่งให้ออกเสียงลงคะแนนใหม่หรือเลือกตั้งใหม่ อันนี้มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเขาบอกว่ามันไม่เข้าอีกนะ <coughs> มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองในกรณีที่ ตอนผู้มา ที่ตอนผู้มามามาใช้สิทธิ์ ไม่บัตร บัตรเลือกอัน นะครับนะก็ต้องสั่งให้นับคะแนนใหม่หรือสั่งให้เลือกตั้งใหม่นะกฎหมายเขาเรียกว่าสั่งให้ออกเสียงลงคะแนนใหม่ นะครับนี่ก็มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองเขาบอกก็ไม่เข้าเนี่ย นะครับไม่เข้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เมื่อกกตใหญ่นะครับมีเหตุมีหลักฐานเขาบอกมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าการเลือกตั้งนะครับไม่เป็นไปโดยสุจริตนะครับหรือการนับคะแนนไม่ถูกต้อง กกตใหญ่จะงดการประกาศผลและสั่งเลือกตั้งใหม่หรือนับคะแนนใหม่ก็ได้มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่สรุปแล้ววันนี้เขาแถลงนะคือไม่เข้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไม่เข้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับไม่เข้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่สรุปแล้วเนี่ยครับ ไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลยว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวไม่มีเลยทุกอย่างโปร่งใส นะครับไม่มีการทุจริตไม่มีการโกงอะไรเลยต่างๆนะครับที่เป็นข่าวเป็นอะไรต่างๆนี่ไม่ใช่เลย นะเพราะฉะนั้นก็ไปไงจุกรูนะครับตามนี้แหละนะอืม นะครับสบายไปนะครับเออเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรเขาไม่ได้หลายคนถามว่าเมื่อกกตเขาพูดแบบนี้แล้วเขามีมติเขาไม่นับคะแนนใหม่ไม่เลือกตั้งใหม่เราจะทำไงครับทำใจครับไม่พอใจก็ย้ายประเทศไป นะครับใครไม่พอใจก็ย้ายไปอยู่อเมริกาอะไรไป นะครับหลายๆคนก็ไปอเมริกาแล้วไม่กลับแล้ว นะเออไม่พบการทุจริต โปร่งใสครับ เออไม่ปรากฏหลักฐานที่ มีการทุจริตคดโกงนับคะแนนทุกอย่าง โปร่งใสหมดอืม นะครับประธานกกตครับให้สัมภาษณ์ว่าเรายืนยันได้ว่ากกตไม่เอาเกียรติยศโอ้โห เขาบอกเขาไม่เอาเกียรติยศนะชื่อเสียงไปเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้ โอ้โหนี่คือเขายืนยันหนักแน่นนะไม่เอาเกียรติไม่เอาชื่อเสียง และเราไม่จำเป็นต้องทำอ๋อ เราไม่จำเป็นต้องทำ เราไม่จำเป็นต้องทำนะ เขาบอกนะนอกจากความเราตรวจสอบ ความชอบเรื่องการนับและรวมด้วยนะก็คือสรุปง่ายๆไม่เอาเกียรติ <coughs> ไม่เอาชื่อเสียง นะครับ ไปแลกกับเรื่องสกปรกพวกนั้นอันนี้ผมแปลให้เลยแล้วกัน คือเขาเป็นผู้ที่มีเกียรติ นะมีเกียรตินะมีชื่อเสียงเขาไม่เอาเกียรติยศชื่อเสียงของพวกเขาหรอก วันแรกกับเรื่อง เฮงซวยมันอย่างเงี้ยเอางี้ละกันแปลภาษาชาวบ้านเลยนะเขาเต็มไปด้วยเกียรติยศเต็มไปด้วยชื่อเสียงเขาไม่ไม่ ไม่เอาเกียรติอะไรพวกนี้ไปแลก ชัดเจนนะนะเขาพูดความจริงหมดเลย จุกรูจุกรู ไม่พอใจก็ย้ายไปอยู่ประเทศอื่นก็บอกแล้วประเทศเราไปรู้เห็นอะไรมาก็เงียบเงียบไว้อยู่สบายรู้มากเดี๋ยวก็โดนแจ้งความจับ ใครไปรู้ว่าตรงนี้ก็ซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะไรเดี๋ยวก็มีคนไปกดกิ่งหน้าบ้าน ข่มขู่จะแจ้งความกลับมั่งคือประเทศเราเนี่ยมันแปลก เป็นประเทศที่ว่าถูกตั้งคำถามเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องสีเทาสีดำ นะครับพอพูดบอกไอ้คนนี้สีเทาปุ๊บไปไงเรียกแจ้งความจับไอ้คนนี้ซื้อเสียงแจ้งความจับ นะครับเนี่ยก็เวลาจะไปแจ้งแล้วเวลาเราจะไปแจ้งซื้อสงซื้อเสียงเนี่ย หน่วยงานที่มีหน้าที่รับแจ้งความมันก็ไม่อยากจะแจ้งความเพราะอะไร เพราะบางครั้งหัวหน้าสถานีหรือว่า นายอำเภอผู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นคนของเขาหรือเปล่ามันลำบากยุคนี้ เพราะฉะนั้นอยู่ประเทศไทยนะไปรู้ไปเห็นอะไรมาก็เป็นไงเงียบๆไว้เราจะได้อยู่สบาย นะครับรู้เห็นอะไรมาก็เป็นไงเงียบๆไว้พูดมากไปเดี๋ยวก็เป็นไงคดีความก็มาโดนข้อหานั่นข้อหานี่อะไรไปอยู่ยากประเทศเรารู้เห็นอะไรก็เงียบๆไว้ นะครับ นะครับไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยอืม เออ มีอะไรไหม นะเลือกตั้งชลบุรีเขตหนึ่งไม่นับคะแนนใหม่ไม่เลือกตั้งใหม่พอใจไหมล่ะน้องน้องๆทั้งหลายสองคนน่ะก็เตรียมตัวก็รับคดงคดีไปก็มีทนงทนายก็ไปช่วยแล้ว นะครับก็แจ้งความกลับไปข้อหาแจ้งความเท็จตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จก็ล่อไปอ่ะบอกแล้วอย่าไปรู้ไปเห็นอะไรเยอะพอไปรู้ไปเห็นอะไรเยอะแล้วก็ไปโวยวายไป นะไปโวยวายต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะมันก็ทำให้กกตเขาเสียชื่อตอนนี้ดังไปทั่วโลกเลยครับเป็นประเทศที่ นะครับประชาชนร้องเรียนเรื่องความไม่โปร่งใสในการเลือกตั้งโอ้ดังไปทั่วโลกก็ผมบอกตั้งแต่เช้าแล้วไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณา ไม่ต้องไปจ่ายค่าโฆษณาครับ เออ เออ ใครไม่พอใจวิพากษ์วิจารณ์ในทางเสื่อมเสียเดี๋ยวกกตก็แจ้งความจับข้อหาดูหมิ่นบ้างหมิ่นประมาทบ้าง สารพัด ประชาชนแทบจะมีปากก็เหมือนมีมีตูด นะพูดไปก็คดีความก็มาแล้วไปรับทราบนะคำสั่ง นะบุกเข้าไปดูหีบเผอเปิดมาก็โดนข้อหาอะไรครับบุกรุกสถานที่ราชการขัดขวางการทำงาน ขโมยเอาไปซึ่งเอกสารโดนไปสามสี่ข้อหานะครับ เพราะอะไรเพราะ เราเป็นคนขี้สงสัยประเทศ เราอย่าไปสงสัยพอเห็นอะไรไม่ดีไม่งามก็เงียบๆไว้ นะเห็นการทุจริตการซื้อเสียงก็เงียบๆไว้ นะพอเราเป็นพยานไปแจ้งความปุ๊บก็โดนแจ้งความเท็จพอไปโพสต์เฟซบุ๊กก็โดนอะไรก็หาหมิ่นประมาท เพราะฉะนั้น นะไปรู้ไปเห็นอะไรต่างๆในประเทศไทยก็ต้องไงเงียบๆไว้ เอาหูไปนาเอาตาไปไล่กลายเป็นอย่างนั้น อืมซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยคือการทุจริตทุกรูปแบบทุกองค์กรหรือไม่ นะ นะเขาบอกทางภาคอีสานนะครับก็มีผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวคะแนนหัวละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นี่เขาว่านะแถวแถวจังหวัด ขอนแก่นก็ลองไปตรวจสอบดูบ้างนะ นะออกจากห้องแอร์แล้วไปดูบ้างจับให้ได้สักราย นะ ญี่ปุ่นนับบัตรเกินแค่ สองสามร้อย ใบก็ต้องออกมาขอโทษประชาชนเมื่อประเทศเรา นะครับนับบัตรผิดเป็นหมื่นเป็นแสนใบก็ยืนเฉย ไม่ได้ขอขอโทษประชาชนทำไมวัฒนธรรมของคนไทยกับญี่ปุ่นจึงต่างกันมาก นะครับไม่ไม่มีอะไรครับญี่ปุ่นเนี่ยเขานะกกตเขานับบัตรอะไรผิดเพี้ยนไปแค่สามบัตรสามร้อยห้าร้อยใบจากร้อยล้านคน นะครับเขาออกมาขอโทษประชาชนนะ ของเราเนี่ยนับบัตรผิดเพี้ยนบ้างมันของเราเนี่ยไม่ได้ออกมาขอโทษประชาชนเขาเรียกอะไรออกมาแก้ตัว แล้วยังมีการบอกสื่อมวลชนว่าอย่าไปเอาข้อมูลในเว็บไซต์กกตมาเผยแพร่เพราะ มันยังยังไม่สมบูรณ์ นะครับ คนก็เลยถามว่าเอ้าแล้วจะเปิดทำไมก็ปิดไปที่เว็บไซต์อ่ะถ้าเปิดมาแล้วข้อมูลไม่สมบูรณ์แล้วก็ จะเปิดไว้ทำหอกทำดาบอะไร อ่าเปิดไว้ทำมะเขือเหรอ นะเอ่อคนก็เริ่มสงสัยอ่ะ นะ อ่าสวัสดีอ่าคุณหลิวนะครับสวัสดีอ่าพี่สุทินสวัสดีทุกท่านนะครับ นะครับแล้วจะเปิดไว้ทำมะเขือนะครับ นะครับเออก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกมาขอโทษขอโพยนะนับบัตรเกินไปสามร้อยห้าร้อยใบของเราแม่งเป็นหมื่นเป็นแสนก็ไปไง อ๋อ ออกมาแก้ตัว ญี่ปุ่นออกมาขอโทษของไทยออกมาแก้ตัวประเทศเขานี่เจริญก้าวหน้าร่ำรวยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วของเราแม่งก็กำลังกำลังอยู่นั่นแหละ นะกำลังจะพัฒนาแย่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าขอบพระคุณมากใครส่งอะไรมาบานเนี่ย ประเทศเราแม่งก็กำลังจะพัฒนาจริงๆมันก็คือด้อยพัฒนา นะพอเราพูดแบบนี้ก็เดี๋ยวก็บอกไอ้พวกนี้ไม่รักชาติเราพูดความจริง นะต่างประเทศเขาบอกว่าคะแนนความโปร่งใสประเทศไทยตกต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือโกงทุกหย่อมหญ้า นะข้าราชการโกงตั้งแต่รับราชการวันแรกจนวันเกษียณ นะครับนะ นักการเมืองก็โอ้โห สมัยก่อนเนี่ยก็ทำเพื่อประชาชนเดี๋ยวนี้กลายว่าเป็นอาชีพไปเลยบางคนไม่มีอาชีพอะไรเลยครับอาชีพนักการเมืองรวยไม่รวยยังไงต้นทุนก็ไม่ต้องมี ภาษีก็ไม่ต้องเสียเพราะอะไรเพราะมันเงินผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นอ่าอ่าโกงได้มาเท่าไหร่ก็ไม่ต้องเสียภาษีเพราะอะไรมันอยู่ใต้ดินหมด นะครับเป็นเงินผิดกฎหมายเป็นเงินนอกระบบ นะครับพี่น้องประชาชนจะเห็นโอ้ยเป็นนักการเมืองเนี่ยรวยเอารวยเอานะ นะครับซื้อบ้านซื้อรถอะไรไม่ต้องไม่ต้องใส่ชื่อตัวเองใส่ชื่อเมียน้อยบ้างใส่ชื่อลูกน้องบ้างนอมินีบ้าง คนที่ผมรู้จักเนี่ยก็มีหน้าที่เก็บทรัพย์สินให้กับนักการเมืองก็มีเขาเล่าให้ฟังนะจริงเท็จเราไม่รู้นะเราไม่ยืนยัน เราไม่รู้นะเราไม่ยืนยันเขาเล่าให้ฟังว่าเออพี่เดครับผมมีหน้าที่ถือครองทรัพย์สินแทนนายครับอืมทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้ก็บางคนเนี่ยนะมีเงินเป็นพันพันล้านอดีตไปดูมาอ๋อรับราชการมีเงินเป็นพันล้านน่ะหลักฐานการเสียภาษีไม่รู้ยังไง ทำไมเขามีทรัพย์สินมากเป็นพันพันล้านบางคนรับราชการ นะครับที่มาเล่นการเมือง รวยมหาศาลมาจากไหนมัน นะครับ เราก็ไม่รู้นะว่าอาชีพนักการเมืองนี่ทำไมมันรวย นะประชาชนก็มองว่าพวกนี้ทุจริตคอร์รัปชันแต่ปปชกกตไป หาพยานหลักฐานไม่ได้ นะครับ ว่ากันไปครับฟังเพลินๆครับครับรักชาติจนน้ำลายไหลอ๋อเอาทิชชู่เช็ดปากบ้างก็ได้ นะครับหรือไม่ก็เอากระดาษเช็ดตูดก็ได้นะอืมนะครับ แถวบ้านบางคนได้สามร้อยบาทร้อยบาทบางคนได้ห้าร้อยใครๆก็รู้แต่กกตไม่รู้เพราะอะไร บ่อนการพนันก็ตำรวจก็ไม่รู้ บุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่ทราบ นะ สถานบริการเปิดเกินเวลาก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้ นะครับนะไม่ต้องอะไรมากท้องที่ทองหล่อเนี่ยบานในสถานบริการเปิดเกินเวลาไม่มีใครกล้าทำอะไร แล้วก็มีการสั่งนับคะแนนใหม่บางที่บางทางดูแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว คนไม่สนใจสนใจเรื่องชลบุรีเขตหนึ่งเนี่ยนะครับเหตุผลมาออกมาก็คือนะการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมจุกรู ก็คือทำอะไรมันไม่ได้จบแล้วเรียบร้อย ไม่เข้ามาตรา ร้อยยี่สิบสี่ นะครับไม่เข้า นะครับ นะครับระเบียบกกตข้อสองร้อยยี่สิบสามสรุปแล้วมันไม่เข้าอะไรไม่มีหลักฐานเลยทำอะไรไม่ได้ นะเอ่อ อืม จบกันไปครับ เออจบไปไม่พบการทุจริตไม่พบการโกงนะ เอ่อเคลียร์ปมมหาสารคามไม่นับคะแนนใหม่เหตุแค่ลืมบวกเลขหน่วยเดียวอ่าแล้วลืมบวกเลขหน่วยเดียวแล้วขอโทษประชาชนไหมล่ะทำไมไม่ขอโทษ นะครับ นะนะครับบอกว่าแค่ลืม ไม่ขอโทษประชาชนบ้างเลยนะ นะครับนี่คือกกตไทยกับกกตของญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหโค้งเลยนะหัวแม่งแทบจะโขกโต๊ะ อืม อืม นะครับนี่นะดูคำให้สัมภาษณ์ของประธานกกตเขาบอกว่าอะไรผมคงประเมินไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ท่านต้องประเมินเองแต่ท่านดูเอาแล้วกันนะครับว่าการจัดการเลือกตั้งวันที่แปดหรือการทำประชามติ นะครับมันมีเหตุการณ์ที่ไม่สงบไม่เรียบร้อยไหมหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นท่านคิดเอาเองก็แล้วกัน นะครับเออนะนะครับเอออะไรล่ะครับไม่สงบ นะครับเขาบอกว่าการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม จริงไหม เออนะครับนี่เขาว่าอย่างนั้นนะ <coughs> เขาพูดยังไงก็ตามนั้นน่ะอืม อืม อืม มีอะไรบ้างครับนี่กำลังดูนะ วันนี้ก็ นะคุณลุงท่านหนึ่งเป็นอดีตครูสอนเทนนิส ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับการเลือกตั้งที่มันสกปรก ตามความเข้าใจของลุงก็ จะไปร้องเรียน นะก็เท่านั้นนะ สุดท้ายแล้วก็ไม่พบหลักฐานการทุจริตคุณลุงแกก็เลยเอาปลาร้าไปโยนที่กกตเลยให้มันเหม็นไปเลยไหนๆแม่งก็สกปรกแล้วลุงแกว่างั้นนะ นะครับก็เอาโยนไปเลยให้มันสกปรกหนักไปอีกโดนปรับไป ห้าร้อยบาทสน.ทุ่งสองห้อง เพราะเราไม่พอใจมันมันสิ้นหวังอะ ลุงบอกแกสิ้นหวังนะครับ นะครับเนี่ยนะครับสิ้นเปลืองงบประมาณต่างๆแต่จับคนโกงคนชั่วอะไรไม่ได้ทั้งประเทศรู้ว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแต่กกตไม่สามารถจับอะไรได้ก็เอาของเน่าของเหม็นเนี่ย มาโยนใส่กกตเลยนะไม่พอใจการทำงานเลยนะนะครับว่าเนี่ยมันมันมีอะไรมันมีความสกปรกมีการซื้อเสียงมากมายแต่กกตปรากฏว่าอะไร ไม่สามารถทำอะไรได้หาหลักฐานอะไรไม่ได้วันๆก็พูดว่าเอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมาจะไปเอาที่ไหนล่ะ เหมือนเราเวลาไปแจ้งความตำรวจไปเอาหลักฐานมา ตำรวจก็มีหน้าที่ต้องหาหลักฐานกกตก็ต้องมีตั้งหน้าที่หาหลักฐานลุงแกก็เลยบอกงั้น เองเอาปลาร้าไปแล้วกันไหนๆก็เหม็นแล้วเอาให้มันเหม็นไปเลยโดนปรับไปห้าร้อย นะครับ คนมันทนไม่ไหวแล้วนะส่วนการเลือกตั้งเขตหนึ่งก็ น้องวัยรุ่นสองสามคนก็ทนไม่ไหวก็ต้องใช้วิธีการทำบุญตักบาตรกรวดน้ำไป นะครับอีกคนนึงก็ไปเล่นของไปครับเล่นไสยศาสตร์ไปมันก็ไม่รู้จะหวังพึ่งอะไรแล้ว โกงกินกันหมดชาวบ้านรู้แต่ คณะกรรมการการเลือกตั้งไม่สามารถ จะไปหาหลักฐานมาดำเนินคดีกับพวกซื้อเสียงได้ นะครับอืมหาใบเสร็จอย่างเดียวเอาใบเสร็จมาใครซื้อเสียงเอาใบเสร็จมามีหลักฐานไหมใบเสร็จไหมจุกรู นะครับอืม นะบอกว่าทุจริตบอกโกงเอาหลักฐานมาเอาแล้วกกตมีงบตั้งหกเจ็ดพันล้านแล้วแล้วไอ้ฝ่ายสืบสวนกกตนี่จับอะไรใครไม่ได้ชาวบ้านก็รู้หมดเขตนั้นเขตนี้ใครเป็นหัวคะแนนใครอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตสจคนไหนเขารู้หมดแต่ กกตทำไมไม่รู้เลยแล้วจับอะไรไม่ได้แล้วงบประมาณตั้งหกเจ็ดพันล้านประชาชนตั้งคำถามมาอย่างท่าน อืม เออ นะครับไม่รู้จะยังไงนะอืมว่ากันไปฮะ อืมนะครับ โอ้ นะครับพอคนไม่เชื่อแล้วมันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ อืม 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 เออ